แต่ปัญหาคือความเสี่ยงที่มาจากตัวของเราเองนี่แหละ ที่มันเป็นปัญหาที่สุดนะครับ ลองเช็คตัวเองดูว่าเรามีความเสี่ยงในด้านต่างๆ เหล่านี้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสภาพครอบครัวเพื่อนฝูง หรือสภาพที่ทำงานเนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อการเทรดต่อการลงทุนของเรานะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่ใช้ในการซื้อขายในการทดสอบระบบในการเก็บข้อมูลการลงทุนต่างๆเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพมากพอ หรือว่าระบบการติดต่อสื่อสาร ระบบการซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตชอบล่มอยู่บ่อยๆ อะไรแบบนี้ หรือว่าสภาพร่างกายของเรานะครับที่มันไม่สมบูรณ์ไม่พร้อมต่อการเทรด สติสัมปชัญญะที่อาจจะทำให้เกิด human error ในการสั่งซื้อขายนะครับ ว่าเรามีสติดีพร้อมหรือเปล่าในการที่จะเข้าซื้อขายต่างๆนะ แล้วก็การขาดความรู้ความเข้าใจในหลักการของระบบการลงทุนที่เราใช้ สภาพจิตใจและทัศนคติที่เป็นอุปสรรคที่ออกห่างจากหลักการลงทุนที่ดีไป นี่คือความเสี่ยงด้านต่างๆ ที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนนะครับควรจะต้องฝึกฝนในการมีสติในการที่เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในการเทรดนะครับ แล้วก็ปรับทัศนคติต่างๆ ให้เหมาะสมกับการเป็นเทรดเดอร์ที่ถูกต้องนั่นเองครับ